สวัสดีครับ ในการสรุปข้อมูลชุดนี้เนี่ยเราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันดูนะครับ จากการมองการลงทุนเหมือนการเสี่ยงโชค มาเป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวกันครับ เปิดมาด้วยคำพูดที่ผมว่ามันคมคายมากเลยนะครับ เพราะนี่คือหัวใจหลักเลย ความสำเร็จในการลงทุนที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากความรู้ความเข้าใจของเราเองล้วนๆเลย ไม่ใช่แค่การทำตามๆกันไป ว่าแต่แล้วเราจะสร้างความเข้าใจที่ว่านั้นขึ้นมาได้ยังไง เอาละครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ และนี่ก็คือแผนการเดินทางของเรานะครับ เราจะเริ่มจากการวางรากฐานทางความคิดให้ถูกทางก่อน จากนั้นเราก็จะมาสร้างแผนที่ทางการเงินส่วนตัวกัน ต่อด้วยการลงมือสร้างพอร์ตที่แข็งแกร่งด้วยพิมพ์เขียวที่พิสูจน์แล้ว และสุดท้ายเราจะมาไขความลับที่แท้จริงที่ทำให้ทุกอย่างนี้เติบโตขึ้นมาได้ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยที่การตัดสินใจแรก ซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ บนเส้นทางการลงทุน นั่นก็คือการกำหนดแนวทางพื้นฐานของตัวเราเอง ทีนี้ลองมาดูการเปรียบเทียบแนวคิด2ขั้วนี้กันนะครับ มันน่าสนใจมากเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยคือนักสร้างความมั่งคั่ง คือคนที่มองการไกล มีวินัย เน้นความเข้าใจจริง ๆ เพื่อให้มันเติบโตอย่างยั่งยืน ส่วนฝั่งขวาก็คือนักเดิมพันครับ ที่เน้นเก็งกำไรระยะสั้นๆ ตัดสินใจด้วยอารมณ์เป็นหลัก ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงลิ่ว และก็นะครับ ส่วนใหญ่มักจะจบลงด้วยความผิดหวัง คำถามนี้แหละครับที่จะพาเราเปลี่ยนจากการคุยกันเรื่องทำไมหรือเรื่องของแนวคิด ไปสู่การลงมือทำจริง ๆ ว่า แล้วต้องทำยังไงล่ะ หลังจากที่เราเลือกเส้นทางที่ถูกต้องให้ตัวเองได้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปมันก็เหมือนกับการวางแผนการเดินทางเลยครับ คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปที่ไหน แล้วจะไปถึงเมื่อไหร่ ซึ่งในส่วนนี้เราจะมาสร้างแผนที่ทางการเงิน หรือที่เรียกว่าเส้นเวลาของนักลงทุนกันครับ มาเจาะลึก 3 ขั้นตอนสำคัญของการวางแผนกันหน่อยนะครับ ซึ่งลำดับของมันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ขั้นแรกสุดเลยคือต้องสร้างรายได้ให้มีกระแสเงินสดอิสระ หรือพูดง่ายๆก็คือเงินที่เหลือจริง ๆ หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว เพราะถ้าไม่มีทุนเราก็ลงทุนไม่ได้ถูกไหมครับ จากนั้นพอมีเงินแล้วก็มาตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แบ่งไปเลยครับ สั้น กลาง ยาว เพื่อให้การลงทุนมันมีทิศทาง และสุดท้ายก็นำเป้าหมายพวกนั้นแหละครับ ไปจับคู่กับสินทรัพย์การลงทุนที่มันเหมาะสมกับระยะเวลาและความเสี่ยงที่เรารับได้จริง ๆ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายได้แบบมีประสิทธิภาพที่สุด และคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมเราจากการวางแผนเส้นเวลา ไปสู่การสร้างโครงสร้างการลงทุนที่มันจับต้องได้จริง ๆ เอาละครับ เรามาดูพิมพ์เขียวหลักในการสร้างพอร์ตกันเลยดีกว่า สิ่งนี้เรียกว่าพีระมิดแห่งการทำงานนะครับ ลองดูภาพรวมของพีระมิดนี้กันก่อนนะครับ นี่คือพิมพ์เขียวที่นักลงทุนมืออาชีพเขาใช้กันเลยนะ จะเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างแบบจากล่างขึ้นบน ฐานล่างสุดเนี่ยคือส่วนที่มั่นคงที่สุดเลย มีไว้เพื่อปกป้องเงินทุนของเรา ขยับขึ้นมาก็เป็นส่วนแกนหลักที่ใช้สร้างความมั่งคั่งระยะยาว และยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่ ความเสี่ยงกับโอกาสในการเติบโตมันก็จะยิ่งสูงขึ้นตาม แต่สัดส่วนก็จะเล็กลงเรื่อยๆ คือแนวคิดหลักของมันก็คือ สร้างฐานให้แข็งแรงก่อน แล้วค่อยไปเสี่ยงเพื่อผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับ มาเริ่มกันที่ฐานรากกันก่อนเลยครับ ชั้นนี้เปรียบไปก็เหมือนกับเกราะป้องกันเงินทุนของเราเลย มีไว้เพื่อรักษามูลค่า แล้วก็ป้องกันความผันผวนของตลาดเป็นหลักครับ ถัดขึ้นมาก็คือชั้นแกนหลักครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในพอร์ตเลยนะ นี่คือเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนพอร์ตของเราให้โตไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอในระยะยาว ผ่านการลงทุนที่มั่นคงและก็ให้เงินปันผลด้วย
พอฐานเราแน่นแล้ว ทีนี้ก็มาเพิ่มอัตราเร่งกันที่ชั้นนี้ครับ เป็นการลงทุนในบริษัทที่เติบโตเร็ว มีกำไรชัดเจน เพื่อเพิ่มโอกาสให้พอร์ตของเราโตได้ไวยิ่งขึ้นไปอีก
และบนยอดสุดเลยครับ คือส่วนที่เล็กที่สุด แต่ก็เร้าใจที่สุด เป็นส่วนสำหรับสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงที่อาจจะเปลี่ยนเกมได้เลย แต่ต้องย้ำนะครับว่าต้องจำกัดสัดส่วนให้น้อยมากๆ แล้วก็บริหารจัดการอย่างระมัดระวังที่สุดเลยครับ
ตารางนี้สรุปทุกอย่างให้เห็นภาพชัดเลยครับ มีทั้งตัวอย่าง ticker หรือชื่อย่อของสินทรัพย์ และก็สัดส่วนที่แนะนำ แต่ลองสังเกตสัดส่วนเป้าหมายดูนะครับ จะเห็นว่าฐานรากกับแกนหลักเนี่ยรวมกันแล้วอาจจะสูงถึง 80-100%ของพอร์ตเลย ในขณะที่ส่วนความเสี่ยงสูง หรือที่เรียกว่า Moonshots เนี่ยมีสัดส่วนน้อยมาก ไม่เกิน 5%นี่แหละครับคือหัวใจของการบริหารความเสี่ยง เราใช้เงินส่วนใหญ่สร้างความมั่นคง และใช้เงินส่วนที่น้อยมากๆ เพื่อไล่ตามผลตอบแทนมหาศาล
และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ก็คือการปรับสมดุลพอร์ต หรือ rebalancing นี่แหละ มันก็คืองานบำรุงรักษาที่เราต้องทำเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่ากลยุทธ์และโครงสร้างพีระมิดของเรามันยังแข็งแรง และก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ไม่ว่าตลาดมันจะเหวี่ยงไปทางไหนก็ตาม
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเป็นเหมือนแนวคิดที่รวบยอด เป็นรากฐานของกลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ เราคุยกันมาเยอะเลยนะครับ ทั้งแนวคิด กลยุทธ์ โครงสร้างต่างๆ แต่ถ้าต้องเลือกมาแค่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด สิ่งที่จะตัดสินเลยว่าแผนทั้งหมดนี้จะสำเร็จหรือล้มเหลว สิ่งนั้นคืออะไรกันนะ และคำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะมันไม่ใช่สูตรลับทางการเงินที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่มันคือสิ่งที่เราทุกคนทำได้ครับ นั่นก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำตามแผนอย่างมีวินัยและสม่ำเสมอ ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลงก็ตาม
เรามาปิดท้ายกันด้วยคำพูดที่น่าประทับใจมากๆ คำพูดนี้นะครับ ซึ่งมันสรุปเรื่องราวทั้งหมดกลับไปที่จุดเริ่มต้นได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย นั่นคือการย้ำเตือนถึงปรัชญาการลงทุนในระยะยาวนั่นเองครับ
และผมก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดคำถามนี้นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้ทุกคนเปลี่ยนจากการเรียนรู้ไปสู่การลงมือทำจริง ๆ เพราะการเดินทางสร้างความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆก้าวแรกเสมอครับ